เราก็จะได้รายได้จากตรงนี้แหละที่เราวางของขาย พอดีร้านเรารวย วางไปให้เต็มระบบเลย ตอนนี้ที่ร้านมีตังค์เยอะ อยากขายอะไรขายเลย ไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวเราไปซื้อใหม่ ขายให้หมดตัวไปเลย เดี๋ยวค่ะดูซิเมื่อกี้ เมื่อกี้ติด อ่า โฆษณาแล้ว ค่ะดูจะมีลูกค้าเข้ามาซื้อยัง อันตอนนี้เอาพวกของสร้างบ้านมาหากินแหละ อ่า ลูกค้ามาแล้วสองคน อืม ขายของแค่นี้ก่อน เราจะไปอย่างอื่นก่อน อ่า ไปเก็บถั่วลันเตาแป๊บนึง อ่า แครอทครบแล้ว ได้ที่แล้ว เก็บได้ ผึ้งนี้นานจริงๆ วันนี้ให้อาหารสัตว์
ร้านขายสัตว์เอง
แล้วนะ กินหมดแล้ว
หาหมาพันธุ์นี้
กินหมดไวมาก
ที่
อืม ได้โบนัสเป็นระเบิด เอาเป็นระเบิดถลุงต่อ เพื่อที่จะเอาแร่ไปผลิตต่อไป ได้ไหม อ่า เต็มแล้ว อันนี้คือใคร เขาจะเป็น เออร์เนส นะ เขาก็จะมีหน้าที่ดูแลพวกโรงงานอุตสาหกรรม ส่วนเมียเขา คนนี้ คนนี้ โรส จะมีหน้าที่
เจอที่ของนัก
ให้อาหารสัตว์ดูแลสัตว์เลี้ยง
ที่อธิมาแวร์แลนด์อายุสิบสามหน้าตาก็พยายามเข้า
ไหนเมื่อกี้มีคนมาช่วย
ว่า
ลงเรือยัง
ย้ายมาสอนโรงเรียนแล้วเกตอาร์เข้ามา
อ่า หมดแล้ว มีคนช่วยแล้ว ทีนี้อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราโอ้
ที่แล้วฟินแลนด์ ถึงโรงเรียนและเลิกเรียนทำกิจกรรม
ยังได้อีก หน้าที่ของเรา
เขาเห็นสิ่งนี้
เดี๋ยวไปผลิต
หมาพันธุ์
น้ำแครอทโอ้ยโรงงานผลิตเต็ม
ร้านแฟร์ สอน มีความต่างจากการเรียนว่าสุนัขในการรู้เคยปล่อยไว้อย่างนั้นเพราะมันอักเสบแล้วก็เดินกระโผลกกระเพก
เสียใจมากเลยอ่ะ อือหือ พวกหมาแมว
เกรงว่า
สัตว์เลี้ยงเต็มเลย อ่า มีคนมาซื้ออีกแล้ว ไปเก็บตังค์ก่อน